สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการ กินดีมีประโยชน์อย่างไร โดยคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาไปกินผลไม้ชนิดหนึ่งสีแดงๆนะคะ ดูวันนี้ก็ใส่เสื้อแดง <laughs> และผลไม้อยู่เบื้องหน้า ก็สีแดงๆนะคะ ทุกท่านก็คงทราบแล้วล่ะค่ะว่าคืออะไรนะคะอันนี้ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามา กินสตรอเบอรี่ด้วยกัน แล้วก็มาดูนะคะว่าสตรอเบอรี่เนี่ยนอกจากจะลูกแดงสวยๆแล้วเนี่ยกินดีกินอร่อยนะคะ แล้วเขามีประโยชน์ยังไงบ้าง เดี๋ยวตามคุณรตีไปค่ะ คุณรตีจะเล่าให้ฟังนะคะ
สตรอเบอรี่เป็นสกุลไม้ดอกในวงกุหลาบค่ะ ผลสามารถรับประทานได้นะคะ ในอดีตปลูกเป็นพืชคลุมดินให้กับต้นไม้ปลูกเลี้ยงอื่นๆ ซึ่งอาจเป็นที่มาของชื่อสตรอเบอรี่ก็เป็นได้นะคะ มีมากกว่า 20 สปีชีส์ค่ะ และมีลูกผสมมากมาย แต่สตรอเบอรี่ที่นิยมปลูกมากในปัจจุบันก็คือสตรอเบอรี่สวนค่ะ ผลของสตรอเบอรี่มีรสชาติหลากหลาย ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ มีตั้งแต่รสหวานจนถึงเปรี้ยวค่ะ สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ทางการค้าที่สำคัญ มีปลูกกันเป็นวงกว้างหลายสภาพอากาศทั่วโลกค่ะ รูปลักษณะของสตรอเบอรี่เป็นพืชล้มลุกค่ะ แต่กิ่งก้านแผ่ปกคลุมดิน ใบจะรวมกันอยู่ 3 ใบใน 1 ก้านนะคะ ขอบใบมีรอยหยักค่ะ มีดอกสีขาว ผลมีก้านยาวเชื่อมกับต้น มีเสี้ยนเล็กๆ บางๆ กระจายอยู่ทั่วผลค่ะ มีกลีบเลี้ยงบนขั้วของผล เมื่ออ่อนมีสีขาว สีเหลือง เมื่อสุกจะเป็นสีส้มหรือสีแดงนะคะ รสชาติอมเปรี้ยวถึงหวานขึ้นอยู่กับผลที่สุกค่ะ สตรอเบอรี่อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเควอร์ซิทิน เคมเฟอรอล แอนโทไซยานิน ซึ่งสารดังกล่าวมีส่วนช่วยในการยับยั้งสารก่อมะเร็งต่างๆได้นะคะ และยังมีวิตามินซีในปริมาณสูงด้วยค่ะ โดยสตรอเบอรี่สดประมาณ 100 กรัม จะมีวิตามินมากถึง 58 มิลลิกรัมค่ะ เมื่อนำสตรอเบอรี่ไปเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นๆในเรื่องการช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็พบว่าสตรอเบอรี่จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระมากกว่าส้มถึง 1 เท่าครึ่งค่ะ มากกว่าองุ่นแดง 2 เท่า มากกว่ากีวี 3 เท่า มากกว่ามะเขือเทศ 7 เท่า มากกว่ากล้วยหอม 7 เท่า และมากกว่าลูกแพรถึง 15 เท่าค่ะ สตรอเบอรี่ยิ่งสดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเท่านั้นนะคะ ถ้ารับประทานทันทีได้ก็จะดีมากค่ะ แต่อย่าลืมล้างก่อนนะคะ หรือไม่ก็ต้องเก็บไว้ในตู้เย็น และการรับประทานสตรอเบอรี่แบบสดๆ จะทำให้ได้รับสารอาหารจากสตรอเบอรี่มากที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของสตรอเบอรี่นะคะ ว่ามีสรรพคุณยังไงบ้าง ข้อ 1 ค่ะ สตรอเบอรี่อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในการชะลอวัยค่ะ ข้อ 2 นะคะ ช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจน ซึ่งจะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อ 3 นะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้แก่ร่างกายค่ะ ข้อ 4 ค่ะ มีส่วนช่วยบำรุงประสาทและสมองนะคะ ข้อ 5 ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งค่ะ ข้อ 6 ช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจางนะคะ ข้อ 7 ช่วยเพิ่มปริมาณไขมันชนิดดี ซึ่งช่วยทำให้หลอดเลือดสะอาดปราศจากคราบไขมันค่ะ ข้อ 8 นะคะ ช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็งอย่างไนโตรซามีน ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดโรคมะเร็งลำไส้ค่ะ ข้อ 9 นะคะ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ ข้อ 10 ค่ะ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกได้นะคะ ข้อ 11 ช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันค่ะ ข้อ 12 ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อหัวใจให้แข็งแรงและป้องกันการเกิดโรคหัวใจค่ะ ข้อ 13 สตรอเบอรี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยซูเปอร์ไฟเบอร์เพคติน ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลได้ค่ะ ข้อ 14 นะคะ มีส่วนช่วยบำรุงโลหิตค่ะ 15 ช่วยลดความดันโลหิตนะคะ ข้อ 16 ค่ะ มีส่วนช่วยในการบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงนะคะ ข้อ 17 ค่ะ ช่วยป้องกันไม่ให้ทารกในครรภ์สมองพิการได้ มีกรดโฟลิกนะคะ ข้อ 18 ค่ะ ช่วยบำรุงและรักษาสายตา ช่วยปรับสมดุลของในตาให้เป็นปกติ และป้องกันโรคต้อกระจก โรคตาบอดตอนกลางคืน การรับประทานสตรอเบอรี่เป็นประจำจึงช่วยลดความเสื่อมของจอประสาทตาได้ถึง 50% นะคะ ข้อ 19 ค่ะ การดื่มน้ำสตรอเบอรี่จะช่วยบำรุงร่างกายหลังฟื้นไข้ด้วยนะคะ ข้อ 20 ค่ะ ช่วยป้องกันการเกิดโรคหวัดและภูมิแพ้นะคะ 21 ค่ะ ช่วยป้องกันการเกิดโรคเลือดออกตามไรฟันได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อ 22 นะคะ ช่วยทำให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพค่ะ 23 ค่ะ เป็นยาระบายอ่อนๆด้วยนะคะ ข้อ 24 ค่ะ ช่วยแก้อาการท้องร่วงด้วยการใช้เหล้าไวน์1ถ้วยตวง ใส่รากและใบสตรอเบอรี่ตากแห้งครึ่งถ้วยตวงนะคะ นำมาต้มน้ำให้เดือดแล้วกรองเอาแต่น้ำ ดื่มก่อนอาหารทุกมื้อค่ะ ข้อ 25 นะคะ ใช้เป็นยาขับปัสสาวะค่ะ ด้วยการรับประทานผลสดครั้งละ 5 ผลนะคะ 26 ค่ะ มีส่วนช่วยรักษาโรคนิ่วในไตนะคะ 27 ค่ะ ช่วยรักษาโรคทางเดินปัสสาวะด้วยการใช้เหล้าไวน์1ถ้วยตวง ใส่รากและใบสตรอเบอรี่ตากแห้งครึ่งถ้วยตวงค่ะ นำมาต้มให้เดือดแล้วกรองเอาแต่น้ำดื่มก่อนอาหารทุกมื้อนะคะ 28 ค่ะ ช่วยแก้ปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติ ด้วยการใช้ใบและราก โดยการใช้เหล้าไวน์1ถ้วยตวง ใส่รากและใบสตรอเบอรี่ตากแห้งครึ่งถ้วยตวง นำมาต้มน้ำให้เดือดแล้วกรองเอาแต่น้ำดื่มก่อนอาหารทุกมื้อค่ะ การตากแห้งนำมาชงกับน้ำเดือดแล้วดื่มแทนชา และใช้รากสตรอเบอรี่2ช้อนโต๊ะต่อน้ำเดือด1กาขนาดกลางก็ได้ค่ะ ข้อ 29 ค่ะ ช่วยบรรเทาอาการของโรคตับอักเสบนะคะ 30 ช่วยป้องกันการเกิดโรคข้ออักเสบค่ะ 31 ช่วยป้องกันการเกิดโรคเหน็บชานะคะ 32 ช่วยป้องกันโรคเกาต์ค่ะ 33 ช่วยแก้อาการเจ็บคอ รักษาแผลในช่องปากด้วยการใช้ใบสตรอเบอรี่นำมาแช่น้ำทิ้งไว้ค้างคืนนะคะ แล้วนำน้ำมาใช้กลั้วคอค่ะ 34 นะคะ ช่วยรักษาสุขภาพเหงือกและฟันให้แข็งแรงค่ะ ด้วยการใช้ใบสตรอเบอรี่นำมาแช่น้ำทิ้งไว้ค้างคืน แล้วนำน้ำมาใช้กลั้วคอค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ 35 ค่ะ ใบสดนำมาโขลกแล้วนำไปประคบตามร่างกาย ช่วยลดอาการอักเสบบวมช้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของสตรอเบอรี่นะคะ ว่ามีประโยชน์ยังไงบ้าง อันที่1ค่ะ เป็นผลไม้ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการจะลดน้ำหนักและความอ้วนนะคะ เพราะว่ามีพลังงานต่ำค่ะ อันที่2นะคะ ช่วยในการดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายมีสุขภาพดีค่ะ ข้อ 3 นะคะ ช่วยระงับกลิ่นปากได้ดีค่ะ ทำให้ลมหายใจสดชื่น ใช้ใบสดนำมาแช่น้ำทิ้งไว้ค้างคืนนะคะ แล้วนำมาอมบ้วนปากค่ะ ข้อ 4 นะคะ ใบสตรอเบอรี่นำมาซ้อนกันหลายๆใบ ใช้ประคบแก้รอยช้ำบวมตามร่างกายได้ค่ะ ข้อ 5 นะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ด้วยการนำผลสตรอเบอรี่สดมาฝานบางๆ วางให้ทั่วบริเวณใบหน้า ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ข้อ 6 ใช้ทำความสะอาดผิวหน้าด้วยการใช้สตรอเบอรี่ประมาณ 3 ผล ผสมกับน้ำมะนาว แล้วนำมานวดทาบริเวณใบหน้า แล้วล้างออกนะคะ ซึ่งจะช่วยทำความสะอาด ปรับสภาพผิว และลดการอุดตันของรูขุมขนได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อ 7 นะคะ ช่วยทำให้ฟันขาวสะอาดเป็นเงางามค่ะ ด้วยการใช้ใบสตรอเบอรี่และรากที่ตากแห้งมาใส่โถปั่นจนเป็นผงนะคะ แล้วนำมาใช้แทนยาสีฟันได้ค่ะ ข้อ 8 นะคะ มีการนำไปแปรรูปอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่เชื่อม น้ำสตรอเบอรี่ แยมสตรอเบอรี่ ไวน์สตรอเบอรี่ หรือสตรอเบอรี่อบแห้ง พวกเค้กสตรอเบอรี่ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ เป็นต้นนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ สตรอเบอรี่ดีมีประโยชน์นะคะ คุณรตีก็หวังว่านะคะ การรับประทานอาหารหรือรับประทานผลไม้แต่ละชนิดแต่ละอย่างเนี่ย เราจะรับประทานยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ร่างกายของเรานะคะ คุณรตีก็จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมต่อไปเรื่อยๆนะคะ และวันนี้คุณรตีก็ขอขอบคุณทุกแรงใจที่มอบให้แก่คุณรตีมาตลอดนะคะ คุณรตีก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรง อายุยืนยาว ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกท่านนะคะ วันนี้คุณรตีต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ